สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และ เอส เอ็น พี เสนอรายการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร รายการที่จะบอกสรรพคุณต่างๆของสมุนไพร ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสุขภาพที่ดีกับคุณ และสมุนไพรที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือ แอปเปิลค่ะ
ค่ะ สารสำคัญที่อยู่ในแอปเปิลจะเป็นสารกลุ่มฟลาโวนอยด์ที่ชื่อควาเซติน จะมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระได้ดี จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ จะช่วยบำรุงเส้นเลือดให้แข็งแรง รวมถึงจะมีกรดผลไม้ที่ชื่อ malic acid tartaric acid จะช่วยย่อยอาหารพวกโปรตีนและก็ไขมันได้ดี ส่วนของเปลือกและเนื้อของแอปเปิลจะมีเส้นใยอาหารที่ละลายน้ำได้ ชื่อเพคติน จะมีคุณสมบัติในการพองตัวได้มาก จึงเป็นตัวเพิ่มกากใยในทางเดินอาหาร เพิ่มประสิทธิภาพในการขับถ่าย จะช่วยลดการอยากอาหาร จึงช่วยลดน้ำหนักได้ ยังช่วยลดคอเลสเตอรอล และลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการนำเอาสารสกัดจากแอปเปิลไปเป็นส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ที่จะช่วยบำรุงผิวหน้า เพิ่มความชุ่มชื้น กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวให้ดูอ่อนเยาว์ และลดริ้วรอยด้วยค่ะ
ส่วนในตอนหน้าจะพบกับสมุนไพรตัวไหนนั้น อย่าลืมติดตามใน Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ